สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ5เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาละครับวันอังคารแบบนี้คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารกันในตอนนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างโดยเฉพาะในโลกโซเชียลด้วยนะฮะถ้าถามน้องดาวว่าปกติแล้วเคยไปงานบวชหรือว่างานแห่นาคบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ เคยค่ะ
เคยไปใช่ไหมปกติแล้วการแห่นาคเนี่ยเขาก็จะมีการแห่อาจจะขี่ช้างบ้าง
ค่ะ
ขี่ม้าบ้างหรือขี่คอเพื่อนหรือว่าญาติญาติบ้างเหมือนกัน
อืม ใช่ถ้าขี่คอนี่เห็นบ่อยเลยนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเลย
ใช่นะ ถูกต้องนะแต่ว่างานในครั้งนี้ที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับไม่ได้มีการขี่อะไรทั้งนี้เลยแต่เคยเห็นไหมกับการขี่กาบมะพร้าวการนั่งกาบมะพร้าวแห่นาคเข้าวัดเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูภาพนี้ประกอบกันเลยฮะ
ค่ะ หือ ค่ะ
นี่ฮะบรรยากาศก็คล้ายๆเดิมใช่ไหมแต่ดูจังหวะที่เขาพานาคเข้าไปหรือว่าแห่นาคฮะคือนั่งกาบมะพร้าวแบบนี้คุณผู้ชมครับกาบหมากกาบมะพร้าว
ค่ะ อุ๊ย แล้วมีคนลากจูงแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องนะแล้วก็ใช้วิธีการลากเข้าไปเหตุการณ์นี้ครับคือมีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าเอลลี่ขั้นเทพได้โพสต์งานบวชสุดฮือฮาครับเป็นงานแห่นาคนะครับเข้าวัดราชรังสรรค์นะครับหรือว่าวัดหลาใต้ที่อำเภอ ตำบลอ่าวลึกอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับโดยในพิธีแห่นาคนี้นะครับก็มีการนำกาบหมากแห้งทางมะพร้าวแห้งเนี่ยคือมาผูกเป็นแพใช้แห่นาคเข้าวัดแทนการขี่คอหรือว่าแห่ช้างคุณผู้ชมโดยนาคเนี่ยจะนั่งอยู่บนกาบมะพร้าวทางมะพร้าวแบบนี้ครับแล้วก็ให้ญาติพี่น้องลากไปตามถนนระหว่างทางเองก็มีคณะกลองยาวบรรเลงตีไว้ตลอดทางเพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศให้คึกครื้นกันด้วยเหมือนกันนะฮะ
ถือว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
ค่ะ ด้านนายถาวรแก้วสมศรีอายุ 45 ปีค่ะ เผยว่าเจ้านาคที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ เป็นลูกชายของตัวเอง
อืม
ชื่อว่านายปัญญาพลเปรมแก้วสมศรีค่ะ ส่วนสาเหตุที่เอากาบหมากและทางมะพร้าวมาใช้ในการแห่นาคเข้าวัดนั้น เกิดจากไอเดียของนายถาวร ซึ่งเป็นพ่อเจ้านาคเอง
ครับ อืม
เพราะว่าต้องการเอากาบหมากแห้งนะคะ กับทางมะพร้าวที่มีอยู่เยอะภายในชุมชนเนี่ยมาเป็นที่เขาใช้เป็นวิถีชีวิตในชุมชนแบบอดีตเนี่ยที่มันหายากแล้วเอามาใช้แทน
เออ ครับผม
แล้วก็อีกแง่นึงเนี่ยก็ได้แง่คิดตรงที่ว่ากว่าจะบวชร่ำเรียนมาได้นั้นยากลำบาก น่าจะต้องมีความอดทนกว่าที่จะได้เข้าบวชนั่นเอง โอ้โห
ใช่แล้วถือว่าเป็นกุศโลบายครับที่ทำให้เห็นถึงวิถีชาวบ้านแท้ๆในอดีตว่าเขามีวิธีการอย่างไรคืออย่างที่บอกไปว่าการขี่ช้างการแห่ขี่ม้าหรือว่าขี่คอเนี่ยในสมัยนี้เองมันอาจเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมแต่ทีนี้เองงานนี้ครับเขาต้องการจะสื่อให้เห็นถึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กว่าที่ผู้ชายเนี่ยจะมาบวชเรียนได้ต้องมีการผ่านความยากลำบากมามากน้อยแค่ไหนก็เลยมีการใช้วิธีทางเอากาบหมากกาบมะพร้าวแบบนี้มาเป็นวิธีการแห่เพื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตรวมไปถึงกว่าจะได้บวชเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ถือว่าคุณพ่อมีความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะก็ใครที่มี plan ที่จะบวชเนี่ยสามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าการที่เอากากมะพร้าวทางมะพร้าวที่มีอยู่เยอะในชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ครับ ใช่ไปลองไปใช้ได้ ใช่แล้วครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เท่ไม่เบาเลยทีเดียวเรื่องนี้นะคะโดยปกติแล้วเราอาจจะเคยเห็นน้องๆขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนถูกต้องไหมคะก็ขี่รถกันไปตามประสาวัยรุ่นนี่แหละแต่เด็กชายคนนี้ค่ะไม่ใช่แบบนั้นเด็กชายคนนี้นะคะเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่บ้านทีนี้ทำยังไงคะก็ขี่เจ้านี่ไปเลยค่ะจะขี่ตัวไหนไปดูกันค่ะ
ใช่ครับ เออ โอ้เดี๋ยวๆเนี่ยนี่คือ
โอ้โห ใช่ค่ะ ยาวมาก โอ้โห นี่นะคะคือตัวนี้ค่ะคือรถคันนี้ค่ะที่น้องเนี่ยขี่ไปโรงเรียนเมื่อมอไซค์ไม่อยู่ก็ขี่เจ้านี่ไปเลยสิคะ
เออ ครับผม โอ้โฮขี่ตัวรถไถอย่างงี้เลยนะครับยาวเฟื้อยขนาดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่มีผู้โพสต์ TikTok เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่านี่เลยค่ะเป็นเสน่ห์ของเด็กช่างยนต์เหตุเพราะว่าแม่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดเด็กนักเรียนคนนี้ต้องการไปโรงเรียนเมื่อไม่มีรถทำไงคะก็เอารถไถไปโรงเรียนเลยค่ะแถมพาเพื่อนนั่งหลังมาด้วยนะนี่คุณผู้ชมเห็นคะไปรับเพื่อนด้วยและในสังเกตดีๆในคลิปเนี่ยนะคะจะเห็นเด็กนักเรียนคนนี้เนี่ยชะลอรถแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วย
ครับ เออ ใช่มีไปรับเพื่อน ครับผม
ถือว่าทำตามถูกต้องทุกขั้นตอน
นี่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใช่เท่มากค่ะคือแปลกไม่พอนะยังเท่อีกวัดอุณหภูมิด้วยทำถูกต้องแม้ว่าจะเป็นรถไถนะคะก็ไม่ซิ่งค่ะพอใกล้จะถึงจุดวัดอุณหภูมิเท่านั้นแหละมีการชะลอแล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็ค่อยลง่จากรถเรื่องนี้นะคะแปลกจนถึงขั้นกับคุณครูเนี่ยต้องถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เลยนะคะ
เออ ครับ ใช ใช่ก็น่าสมควรในการถ่ายคลิปจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าก็ไม่คาดคิดเนี่ยนะขนาดคือด้วยขนาดเองมันก็ใหญ่มากๆยาวมากๆเลยและไม่ใช่ทุกคนนะที่สามารถที่จะขี่มันได้ด้วยนะ
ค่ะ ใช
ต้องสำหรับคน่ที่ขี่เป็นเท่านั้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องมืออาชีพด้วยนะคะเพราะว่าการขับรถไถเนี่ยเป็นการขับที่ยากมากๆเลยมันไม่ได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะคะเด็กที่อยู่ทางบ้านพ่อแม่มีรถไถพอดีอยู่ต่างจังหวัดพอรถมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่อยากทำตามบ้างแต่ขี่ไม่เป็นอันตรายนะคะ
อืม ครับ ใช่ ถูกต้องนะอย่าลอกเลียนแบบนะครับสำหรับคนที่ขี่เป็นเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าปัญหาอีกหนึ่งเลยคือจะหาที่จอดได้ไหมเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่กำลังคิดอยู่ค่ะตอนแรกน่ะคิดว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นพอเห็นภาพปั๊บโอ้โหหนูจะไปจอดที่ไหนลูกน่าจะกินพื้นที่รถหลายคันเลยนะคะถ้าเอาไปจอดในโรงเรียนแน่นอนว่าทุกคนรู้แน่นอนว่าคุณน่ะนั่งรถไถมาวันนี้
<chuckles> ครับ เออ ใช่แต่ก็ เป็นของใคร ใช่นะแต่ว่าเอาง่ายๆอย่างที่บอกไปคือแก้ขัดก่อนเพราะว่ามอเตอร์ไซค์คุณแม่เอาไปใช้จ่ายตลาดนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าเอาของน้องเข้าไปเลย <chuckles>
ค่ะ กลับมาจากตลาดนี่คุณแม่ตกใจเลยนะรถไถหาย
ใช่ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของเด็กๆเหมือนกันแต่ว่าพาไปดูเด็กหนูน้อย8ขวบคนนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเดินแบบบอกเลยว่า
ค่ะ
inner จะเท่ากับเด็กคนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ครับ นี่เป็นไงฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะมีจุดแย่งซีนจุดหนึ่งตอนจบนะคะ
ครับ <laughs> คือเด็กล้มด้านหลังใช่ไหมฮะเด็ก
ใช่ไหมคะเห็นไหมคะใช่เด็กล้มด้านหลัง
ใช่แต่ว่าทีนี้ก่อนที่ไปถึงซีนนั้นคุณผู้ชมฮะลองดูเด็กคนนี้ครับถ้าให้ดูเผินๆคิดว่าน้องคนนี้อายุเท่าไหร่กัน
สัก 5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบ
จริงๆแล้วเด็กคนนี้คืออายุ8ขวบนะฮะแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าดู inner เนี่ยบอกเลยว่า inner เกินอายุมาก
โอ้โฮ inner 20 บวกค่ะ
ถ้าให้ดาวไปแข่งเดินแบบสู้กับน้องไหวไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย คือแค่เดินบนส้นสูงเนี่ยคือจะลำบากจะตายอยู่แล้วนะคะต้องเดินใส่
ครับ จริง
inner ไปอีกทำไม่ได้ค่ะ
ถูกต้อง คือถ้าเราสังเกตเห็นในภาพเนี่ยคือน้องเขาเดินแฟชั่นในชุดนักเรียนแต่เป็นรูปแบบของแฟชั่นนะฮะใส่ส้นสูงที่สูงมากๆถุงเท้าเอยชุดเอยอุปกรณ์ต่างๆนี่คือเป็นชุดนักเรียนทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราดูกันไปเนี่ยคือวิธีการโพสของเธอคนนี้ของน้องคนนี้นะฮะรวมไปถึงการเดินเองต่างๆนานาบอกเลยว่า
อืม
inner เนี่ยมาเต็มเดินสับขาแบบว่าถ้าเป็นหมูนี่คือละเอียดเลยอะ
โอ้โฮมาเต็มมาก ใช่ สับละเอียดเลยนะคะ
จริงนะคือแบบว่าคือ inner จัดเต็มมากจริงๆคุณผู้ชมที่สำคัญคือน้องอายุเพียงแค่8ขวบครับน้องคนนี้มีชื่อว่าน้องหวาหวานั่นเองนะฮะ
อืม อ๋อชื่อน่ารักนะ
ใช่แต่ว่า inner นี่จัดเต็มมากเลยคือต่อให้เป็นผู้ใหญ่เองบางคนก็ไม่สามารถมี
ใช่ค่ะ
inner ได้ขนาดนี้นะ
ค่ะไม่ต้องใครเนี่ยค่ะ ดาวเองนี่แหละคือเดินแบบนี้คือไม่ได้
<laughs>
inner การโพสต์ต่างๆ แล้วยืนบนส้นสูงนะคะ
อืม
สังเกตว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาจะใส่ถุงเท้าด้วยต้องบอ่กนะคะว่าการใส่ถุงเท้าบนส้นสูงเป็นอะไรที่มันลื่นมาก
ใช ครับ
พอมันลื่นแล้วขาเราจะไม่เกาะกับรองเท้าค่ะ
โอ้ มันจะยิ่งเดินยากอีกใช่ไหมฮะ
มันจะเดินยากแล้วมันจะทำให้เราล้มง่าย แต่น้องคือเดินด้วยความมั่นใจมากเลยค่ะมีการโพสต์หันหลังเหมือนจะมีการลงจาก
เออ จริง สเต็ปด้วยนะ
ท่า step แล้วก็มีการขึ้นมาอีก แล้วก็ลงไปอีกรอบนึง
ใช่เนี่ย
ต้องยอมนะคะ อนาคตไกลแน่นอนเด็กคนนี้อนาคตเนี่ย
เออ เนี่ยแต่จังหวะสุดท้ายนี้เดินไปปุ๊บมีโดนแย่งซีนนิดนึงกับเด็กด้านหลังลองสังเกตดีๆว่าอยู่ดีๆก็วูบลงไปนะ
ใช่ค่ะมีโดนแย่งซีนด้วยนะ เหมือนน้องแบบตกใจจนแบบช็อกหรือเปล่า
<laughs> ใช่เห็นแบบว่าโอ้โหพี่คนนี้เดินดีจังเลยเนี่ย
ต้องชื่นชมนะคะ ก็ใครที่มีความชื่นชอบเนี่ย คือเดี๋ยวนี้เขามีเรียนพัฒนาบุคลิกภาพพาไปเดิน่แบบได้หมดเลยนะคะ
ใช ครับผม
ใครที่อยากปั้นให้ลูกน้องของตัวเองเนี่ย มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถเดินแบบได้ ก็มีไปเรียนได้เหมือนกัน
ใช่นะครับเพราะจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเองเนี่ยความสามารถนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้ายิ่งมีความสามารถเยอะในการโชว์ออกมาเยอะๆก็ยิ่งเป็นส่งผลดีกับตัวเด็กเองด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีหลากหลายข่าวเลยคุณผู้ชมฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขด้วยจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าครับ
วิวดีๆแบบนี้ ถ้ามีอะไรเย็นๆมากินก็คงจะดีสิ
ผมมีอะไรเย็นๆติดตู้เย็นไว้ตลอดครับ
หวานเย็นติดตู้เย็น
บล็อกทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีแค่พิมพ์ติดตู้เย็น 99 ไว้ใต้คลิปถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
บ้านนั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เรื่องนี้นะคะคอตัวเลขไม่ควรพลาดค่ะจะพาไปดูที่โคราชนะคะเรื่องนี้เนี่ยมีต้นกล้วยงอกขึ้นมาเองค่ะไม่มีใครไปปลูกเลยนะคะ
อืม ครับผม
แล้วต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยแปลกไม่เหมือนใครสีไม่เหมือนใครลักษณะก็ไม่เหมือนด้วยจะมีลักษณะแบบไหนไปดูกันค่ะ โดยคุณยายท่านนี้นะคะชื่อว่าคุณยายละมุนค่ะอายุ 77 ปีซึ่งในบ้านของคุณยายเนี่ยนะคะอยู่บ้านเลขที่ 35/1 หมู่ที่ 16 ตำบลพิมายจังหวัดนครราชสีมาจะเห็นได้ว่ามีต้นกล้วยประหลาดค่ะงอกขึ้นมาอยู่ด้านหลังศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านแล้วมีลักษณะแปลกตรงไหนรู้ไหมคะก็คือปลีที่ออกมาจะมีกลีบกับคล้ายดอกบัวค่ะยาวประมาณ 30 เซนติเมตรโดยมีผลกล้วยสีเขียวออกมาหลายหวีแล้วก็มีกลีบใบคลุมอยู่เป็นชั้นๆโดยรอบด้วย
อืม
จากการสอบถามคุณยายละมุนเจ้าบ้านก็เล่าว่าเมื่อประมาณ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตนก็ปลูกต้นแคแล้วก็ต้นขมิ้นไว้บริเวณบ้านดังกล่าวนี่แหละต่อมาต้นแคและต้นขมิ้นก็ได้แห้งเหี่ยวตายไปจากนั้นค่ะก็มีต้นกล้วยงอกขึ้นมาแทน
อืม
ตอนแรกปลูกแค่ต้นแคกับต้นขมิ้นนะ
ครับ ใช่แต่ว่าต้นกล้วยนี่ไม่ได้ปลูกมาก่อนเลยนะแต่อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ แล้วไอ้ต้นที่เราตั้งใจปลูกเนี่ยไม่งอกค่ะเหี่ยวไปแทน
ครับ ใช่นะครับ
คือหายสลายไปแล้วต่อมาอยู่ๆต้นกล้วยก็งอกขึ้นมาแทน
ใช่ครับ
โดยที่คุณยายก็บอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีการปลูกเอาไว้เลยนะแล้วหลังจากนั้นค่ะถ้างอกขึ้นมาธรรมดาก็คงไม่ได้น่าตกใจสักเท่าไหร่นะ
ใช่
ทีนี้งอกขึ้นมามันเติบโตขึ้นเองอย่างรวดเร็วไม่ได้มีการไปดูแลรดน้ำอะไรใดๆเลยนะคะก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ากล้วยนี้เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรด้วย
ครับ
โดย2 เดือนที่ผ่านมาค่ะพอต้นกล้วยได้ออกปลี ตนก็ฝันมีเสียงพูดออกมาจากต้นกล้วยฝันนะคะอยู่ในฝันบอกว่าบอกตัวเลขตนก็เลยคุณยายก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะงั้นนำไปเสี่ยงโชคเลยดีกว่า
อืม ครับผม
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายมาหลายใบค่ะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยปลีกล้วยก็ยังอยู่ในสภาพเดิม
ใช่นะครับพอเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยว่าชาวบ้านในละแวกนั้นทราบเรื่องครับก็เดินทางกันมาดูเลยฮะว่าต้นกล้วยต้นนี้มันเป็นยังไงครับหน้าตาเป็นแบบไหนชาวบ้านก็เลยมาสอบถามด้วยนะครับว่าต้นกล้วยเนี่ยมาเข้าฝันหรือยังเพราะอยากรู้ว่าต้นกล้วยบอกเลขอะไรหรือเปล่านะครับจะนำไปเสี่ยงโชคกันบ้างตนเนี่ยก็เลยเชื่อว่าต้นกล้วยประหลาดนี้นะครับน่าจะมาให้โชคลาภตามความเชื่อของคุณยายเองด้วยแต่อย่างที่บอกไปว่าทีมงานกระซิบมาฮะหลังจากที่ไปลงไปทำข่าวบอกว่าคุณยายงวดนี้จะซื้อเลขที่บ้านซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะฮะว่าเลขที่อะไรก็
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อื ม
ไปติดตามกันดูแล้วกันคุณผู้ชมครับขอให้ทุกคนโชคดีกันด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช
ยังอ่ยู่ที่เรื่องของความเชื่อครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเช่นเดียวกันเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าลูกวัวที่ตกลูกออกมา
ค่ะ อืม
แน่นอนว่าเขาก็จะมีการให้โชคให้ลาภด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะลูกวัวตัวนี้ครับที่เขาลองดูตามตำราแล้วนะว่าลักษณะของลูกวัวที่ตกลูกออกมาตัวนี้มีลักษณะดีครับเขาเคยคาดว่าน่าจะเป็นพญาวัวนะครับมาพร้อมกับโชคลาภคุณผู้ชมไปที่อำเภอประจันตคามครับจังหวัดปราจีนบุรีครับไปพบกับแม่วัวที่ตกลูกนะครับโดยลูกวัวมีลักษณะดีดูแล้วคล้ายกับพญาวัวครับโดยวัวดังกล่าวนั้นอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านโดยภายในบริเวณเองก็มีการเลี้ยงวัวไว้หลายตัวครับแต่ว่ามีแม่วัวตัวหนึ่งเพิ่งตกลูกออกมาใหม่เลยซึ่งเป็นลูกวัวเพศเมียสีน้ำตาลแดงสลับกับขาวครับซึ่งหน้าตาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับพอเขาไปดูตามตำราโบราณแล้วลักษณะเนี่ยคล้ายกับพญาวัวครับเนื่องจากมีลักษณะเด่นตามตำราโบราณเป๊ะๆเลยคือมีสีขาวด่าง5จุดด้วยกันครับคือทั้งขา4ข้างที่หางที่อวัยวะเพศนะครับเป็นที่หัวด้วยเหมือนกันก็คือตรงตามที่เขามีการดูตามตำราเลยเนี่ยมันจะมีสีขาวตามจุดต่างๆที่เป็นจุดที่เขาบอกเลยว่าอันนี้คือลักษณะของพญาวัวเป็นวัวที่ดีด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะมาพร้อมกับความดีหรือว่าความเป็นโชคลาภต่างๆนานาด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโดยนางธนัฐถาสง่างามเจ้าของวัวนะคะก็บอกว่าวัวตัวนี้เนี่ยมีลักษณะตรงตามตำรา นอกจากจะมีจุดขาวตามตัวอย่างที่พี่ยศบอกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนบ้างเนี่ยมีหลายที่เลย
ครับ อืม
จุดเด่นของวัวตัวนี้ค่ะคือมีตาสีฟ้าโหตาสวยมากเลยนะคะ
ใช่ คือถ้ามองเข้าไปที่ในตาของเขาจะเป็นแววตาสีฟ้าๆเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ปกติแล้วเราเห็นวัวเนี่ยอาจจะเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาลแต่ว่าวัวตัวนี้ค่ะตาเปล่งประกายมากเป็นสีฟ้าสีที่สวยมากๆจึงเชื่อว่าแน่นอนว่าวัวตัวนี้เนี่ยเป็นพญาวัวแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ได้ทำขันห้าเพื่อรับขวัญแล้วก็มีการอธิษฐานขอให้ครอบครัวตนเองร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากลูกวัวตัวนี้ออกมานะคะทางครอบครัวก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วก็อาจจะมาให้โชคลาภด้วยพร้อมนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกวัวตัวนี้นะคะไปเสี่ยงโชคค่ะลูกวัวตัวนี้เนี่ย
ครับ
คือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากใบ้อะไรเท่าไหร่หรอกก็คือแค่เกิดเมื่อวันที่19เองเนาะบ้านเลขที่ 79โหเลขสวยเลขสวยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มีวัวทั้งหมดที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยรวมทั้งหมด9ตัวโอ้โห
เพราะฉะนั้นเลข 9 ต้องมาแล้วแหละครับนะครับ <chuckles>
งวดนี้ 9 ต้องมาไหมเนี่ย 9 ต้องมาไหม9ต้องเข้าแล้วค่ะแบบนี้
อะเดี๋ยวลองดูแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะทีนี้อย่างที่บอกไปมีหลายเลขเหลือเกินก็ซื้อกันไม่ถูกนะครับ
ค่ะ ใช่ตอนนี้สับสนไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นปลีกล้วยเอยจะเป็นตัวเลขเป็นลูกวัวเป็นพญาวัวเป็นอะไรแบบหลายสารพัดคือไม่รู้เลยก็ต้องไปเสี่ยงกันเอาเองนะ
ครับ อืม อา เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้เรื่องของสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นไปดูเรื่องลี้ลับกันหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ชวนหัวขนลุกเลยเป็นเรื่องที่คุณแม่เนี่ยหัวขนลุกค่ะพูดผิดอีกแล้วหัวขนลุกนะ
ครับผม เออ ใช่ขนหัวลุกเลยคุณผู้ชมครับต้อง
<laughs> เป็นเรื่องที่คุณแม่ค่ะเขาก็พาลูกน้อยของเขาเนี่ยไปเดินเล่นตามปกติ
อืม
อยู่ๆค่ะลูกน้อยของเขาเนี่ยลูกสาวก็มีการเรียกยายยายมีการเรียกยายยายหันไปคุณแม่ก็เลยถามว่า
ครับ
เรียกใครลูกแล้วลูกสาวนะคะก็เป็นการไปชี้ไปที่ว่างเปล่าลูกก็ยังเรียกว่ายายยายคุณแม่ก็เลยถามย้ำอีกทีนึงว่าหนูเรียกใครหนูคุณลูกเนี่ยก็บอกว่ายังชี้ไปที่จุดเดิมค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่ที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยขนลุกเลยนะคะไปดูคลิปกันค่ะเรื่องนี้
เออ อืม ครับ
คุณยาย แม่ ท่านแม่ดูแล คุณยายนี่นะ
ที่ไหน
คุณยาย นี่คุณยาย
คุณยายที่ไหนล่ะ
คุณยาย
ไหนไม่มีคุณยาย ไหนคุณยาย
ตรงนู้น
อ๋อ ไหนคุณยายชี้คุณยายให้แม่ดูไหน
ไหน ตรงนี้
ไอ้ย่านี่
ไปเล่าเรื่องเนี่ย sound effect ของคลิปนี้นี่คือหลอนยิ่งกว่าเนื้อเรื่องอีกนะคะ
โอ้โฮ จริงครับ
คือ
ความน่ารักของเด็กเนี่ยคือพอเจอเสียงหลอนๆแบบนี้นี่คือโอ้โฮเข้ากับเรื่องราวบรรยากาศนะครับ
ซาวหลอนมาก คือ ใช่เรื่องราวเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วไปเจอ sound เข้าไปอีกคือเรื่องนี้ค่ะเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ค่ะเพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะโพสต์คลิปพร้อมกับเขียนแคปชั่นค่ะบอกว่าใครเห็นคุณยายช่วยวงมาหน่อยค่ะพี่ยศเห็นไหมคะคุณยายในคลิป
อืม เออไม่เห็นเหมือนกันครับแต่ว่าน้องเนี่ยถามไปกี่รอบก็ชี้อยู่ตรงจุดเดิมเลยนะครับ
ค่ะ โดยคุณแม่เนี่ยบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่แล้วก็พาลูกเนี่ยไปเดินเล่นข้างบ้านแล้วลูกเนี่ยยืนคุยคนเดียวแล้วมีการเรียกบ๊ายบายคุณยายซึ่งตรงนั้นเราเองก็ยังเห็นว่ามันไม่มีใครในคลิปไม่มีใครเลยนะคะโดยเป็นคลิปที่คุณแม่กำลังเดินเล่นกับหนูน้อยวัย2
อืม ใช่ครับ
ขวบเองนะแล้วหนูน้อยเนี่ยก็มีการเรียกยายตลอดคุณแม่ถามย้ำคือย้ำหลายรอบมากลูกก็ยังชี้ไปที่จุดเดิม
อืม ครับ ใช่ซึ่งตรงนั้นที่ชี้ไปก็ไม่มีใครเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพกันไปนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยคุณแม่ก็ได้มีการเข้าไปตอบคอมเมนต์เพิ่มเติมครับบอกว่าจากการที่ชาวบ้านถามนะครับบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือเจ้าที่แรงครับและตรงจุดที่ลูกสาวชี้นั้นเป็นจุดที่เคยตั้งศาลพ่อปู่แม่ย่าที่เพิ่งจะรื้อออกไปนอกจากนี้คุณผู้ชมครับก็ยังมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยที่ทำให้ยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ระบุบอกว่าเขาเห็นนะมีคนเห็นนะมีคน
หมายถึงว่ามีคนที่ดูคลิปแล้วเห็นเหรอคะ
ใช่ครับเขาบอกว่ามีคนยืนอยู่ข้างโอ่งด้านหลัง1คนก้มหน้าบนแคร่อีก1คนเฮ้ยเห็นยังไงเนี่ย
อุ๊ยขนลุกค่ะ อืมแต่ว่าเราไม่เห็นนะคะ
ใช่นี่อ่านไปขนลุกไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะคุณผู้ชมที่ ดูทีวีอยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเห็นคอมเมนต์กันหน่อย
ครับ เนี่ยคือเขาบอกว่าชาวเน็ตมีการเห็นเนี่ย3คนด้วยกันคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปคืออยู่หลังโอ่ง1คน
ค่ะ อืม
ก้มหน้าบนแคร่1คนแล้วก็ยืนข้างๆคนที่นั่งอยู่ข้างโอ่งล้มอยู่อีก1คน
โอ้โฮ3 คน
อุ้ย ใช่ฮะคือเขาบอกว่าคุณแม่เจ้าของคลิปเนี่ยไปตอบคอมเมนต์ครับบอกว่าจุดที่ลูกสาวชี้นี้คือเป็นศาลเก่ามีปู่โสมมีพ่อปู่จอมทองมีแม่ย่ามีตายายอยู่ตรงนั้น
ค่ะ โอ้โฮ
ส่วนพื้นที่ของบ้านตนนั้นกว่าจะสร้างได้เนี่ยเขาบอกว่าพบอุปสรรคเยอะมากเลยแต่ตนเองก็เชื่อว่าใครทำดีก็น่าจะให้โชคลาภครับท่านคงเอ็นดูเด็กๆส่วนตนเนี่ยที่ไม่เชื่อก็เริ่มรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นครับก็คือให้คิดดีทำดีพูดดีย่อมเป็นผลดีและก็ขอขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับซึ่งตนก็เชื่อว่าลูกสาวของตนเนี่ยเห็นจริงๆขอให้คุณตาคุณยายคุ้มครองน้องด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกบางคนอาจจะไม่เห็นบางคนอาจจะมีเซนส์อาจจะเห็นตามที่มีการคอมเมนต์ในชาวเน็ตด้วยเหมือนกันนะฮะหรือว่าใครมีเรื่องลี้ลับอะไรอยากส่งมาให้เราอ่านกันก็สามารถส่งกันมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน่นะเอาละครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช ก็ต้องรับชมกันดีๆอะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับวุฒิสภากันต่อค่ะ
บ้านนั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
นี่ถ้ามีอะไรเย็นๆมากินก็คงดีนะ
พวกเรามีอะไรเย็นๆติดตู้เย็นไว้ตลอด
ถาดน้ำแข็งพี่เสือลีโอ แจกฟรีแค่พิมพ์ติดตู้เย็น 99 ไว้ใต้คลิปถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น
แช่ติดตู้เย็นไว้หลายถาดก็ชื่นใจได้หลายคนครับ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบทำหนังทำภาพยนตร์นะคะโดยเฉพาะนิสิตหรือว่านักศึกษาที่ชอบทำหนังสั้นค่ะวันนี้เรามีเวทีเปิดโอกาสให้แสดงฝีมือกันค่ะ โดยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาร่วมกับสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 24 ปีมาสร้างหนังสั้นร่วมประกวดในโครงการ Senate Hack a Film ค่ะในหัวข้อวุฒิสภาเพื่อประชาชนความยาว 10 ถึง 15 นาทีชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 250,000 บาทเพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานในการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบทบาทหน้าที่และอำนาจวุฒิสภาผ่านนวัตกรรมรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงง่ายและใช้ได้จริงกับเยาวชนและประชาชนทั่วไปค่ะ
และนอกจากนี้นะครับโครงการยังมีกิจกรรมค่ายบูตแคมป์ครับที่ให้ความรู้ติดทักษะกระตุกไอเดียสร้างหนังสั้นนะครับและค่าย Hackathon นะครับปลดปล่อยพลังสร้างหนังสั้น Senate ด้วยให้น้องๆได้เรียนรู้ครับแล้วก็นำไอเดียไปใช้ในการผลิตหนังสั้นด้วยนะฮะ
สำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจส่งหนังสั้นเข้าประกวดนะคะก็สามารถที่จะสมัครกันมาได้ค่ะเพราะว่าเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 17 กรกฎาคม 2565 ค่ะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ค่ะ www.senate.go.th สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและ Facebook Fanpage Senate Hack a Film หรือสำนักงานประชาสัมพันธ์กลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตยหรือจะโทรไปสอบถามที่เบอร์โทรก็ได้นะคะ 02 831 9352 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำหนังสั้นในเรื่องนี้นะครับในครั้งนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครครับแล้วก็ส่งการประกวดกันได้เพราะที่สำคัญมีรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ค่ะ ค่ะ
250,000 บาทด้วยนะครับไปดูถึงเรื่องกีฬากันหน่อยคุณผู้ชมครับใครหลายๆคนชื่นชอบในการเล่นกีฬาซึ่งแน่นอนว่ากีฬานั้นก็ดีต่อสุขภาพร่างกายด้วยเหมือนกันแต่อีกหนึ่งสิ่งเลยที่สามารถได้เหมือนกันก็คือการเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งงานนี้ครับกับกีฬากอล์ฟหลายคนชื่นชอบครับเป็นกีฬาช่วยสานสัมพันธ์นะครับได้สุขภาพแล้วก็มีสมาธิด้วยวันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศครับการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชมรมกอล์ฟสวปอมสมาฝากกันด้วยนะครับภาพเป็นอย่างไรลองชมภาพนี้ครับ โดยการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นโดยชมรมกอล์ฟหลักสูตรบริหารจัดการด้านความมั่นคงสูงสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสวปอมสซึ่งจัดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาณสนามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับครับชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งงานนี้ครับนำทีมโดยพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยประธานชมรมศิษย์เก่าสวปอมศครับซึ่งท่านเองก็มาเป็นประธานนะครับในการนำทีมในครั้งนี้ด้วยนะครับและก็ยังมีนายกฤตพงศ์นะครับปานผาประธานชมรมกอล์ฟสวปอมศนะครับก็มาร่วมเป็นประธานชมรมกอล์ฟในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็บอกถึงวัตถุประสงค์ครับในการจัดการแข่งขันนะครับกับการกุศลกอล์ฟครั้งนี้การจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างรายได้ในการทำการสาธารณสุขนะครับการกุศลครับแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าสวปอมศรุ่นที่1ถึงรุ่นที่10ด้วยครับ
การแข่งขันกอล์ฟการกุศลชมรมกอล์ฟสวปอมสในครั้งนี้นะคะก็มีชาวสวปอมสรุ่นที่1ถึงรุ่นที่10เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งเช่นเคยค่ะซึ่งบรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานมิตรภาพที่ดีของพี่น้องสวปอมสทั้ง10รุ่นเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่ากีฬากอล์ฟนอกจากจะได้สุขภาพแล้วได้มีสมาธิแล้วนะครับที่สำคัญก็ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสานสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องแต่ละรุ่นด้วยเหมือนกันให้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอย่างที่บอกไปก็นำทีมหลายๆท่านเลยกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับส่วนปิดท้ายรายการของเราในวันนี้ครับมาเชิญชวนคุณผู้ชมกันหน่อยใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆวันนี้ครับทางทบ5ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์นะครับในการนำสินค้าดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมได้หาซื้อกันด้วยเหมือนกันโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบ5ครับร่วมกับจังหวัดสุรินทร์นะครับเปิดให้กลุ่มเกษตรกรของจังหวัดสุรินทร์นำสินค้าพืชผักสมุนไพรผักสดและผลไม้รวมไปถึงทุเรียนจากกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนะครับมาจัดจำหน่ายตามโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์นอกจากนี้ครับก็ยังมีอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับและก็ของดีจากจังหวัดสุรินทร์อีกมากมายโดยจัดจำหน่ายนะครับระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮค่ะ อืม
20 ถึง 24 มิถุนายนนี้ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ครับที่บริเวณชั้น G อาคารเบญจรังสฤษฎิ์นะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบ5ซึ่งการเปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้าอินทรีย์ในโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์กับตลาดเกษตรสนามเป้าครั้งนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในแนวทางการช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบกด้วยนะครับก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้ได้เลือกซื้อกันด้วยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ ใช่ต้องบอกว่าไปเดินมาแล้วถือว่าของเยอะแยะมากมายเลยสนใจก็มาเดินกันได้ช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเราสองคนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ